พร้อมหรือยังคะกองเชียร์ทั้งหลาย ภารกิจการเชียร์มีเยอะเหลือเกินค่ะช่วงนี้ น้องๆของเราในชุด U19 ชิงแชมป์โลกพักนะคะ เริ่มแข่งอีกทีวันที่ 11 แต่ว่าวันนี้ค่ะ VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 เริ่มขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีรายการ CV League วันนี้ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวยแห่งเมืองชุมพร ปีหน้าว่าจะประกวดมิสแกรนด์ค่ะให้คำๆกันบ้างพี่น้องคำเครียดเคร่งเครียดกันนี่ตายคนกีฬาแพ้ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยจะมีชื่อเสียงที่ตกต่ำลงนะใครที่ยังเข้าใจผิดอยู่เข้าใจสมัยหน้าตาของประเทศชาติมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ากีฬาของเราจะแพ้หรือชนะค่ะมันวัดกันที่สปิริตของนักกีฬานะคะและรู้หรือไม่ว่าสถิติการใช้งานในโลกโซเชียลของคนไทยนั้นสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่ว่าคุณภาพช่างสวนทางกันนะคะและสิ่งที่น่าอับอายกับชาวโลกไม่ใช่ผลงานของนักกีฬาที่พ่ายแพ้แต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมในการใช้งานโซเชียลของคนไทยที่ค่อนข้างต่ำตมค่ะเมื่อเช้าเปิดเข้าไปใน Facebook ค่ะเจอเพจหนึ่งก็ตัดต่อรูปน้องแคบหมูค่ะเอามาใส่เสื้อชุดของทีมสโมสรดังในอิตาลีแล้วก็บอกว่าตอนนี้ได้รับการเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนี่หรือคะคนที่ด่านักกีฬาบอกว่าติเพื่อก่อคือสร้าง fake news ปลอมค่ะทำผิดกฎหมายยังไม่พอยังมีศีลธรรมที่ตกต่ำมีเจตนาแค่เอาน้องเขามาแขวนเพื่อให้คนเข้าไปด่าทุกๆการจัดการแข่งขันกีฬาทุกประเภททั่วโลกค่ะไม่มีการด้อยค่าผู้แพ้เมื่อคืนวอลเลย์บอลหญิงไทยในชุด U19 ก็แพ้โปแลนด์ไปนะคะ 0-3 เซตผลงานก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรแม้ว่าผลสกอร์จะออกมาว่าแพ้ก็ตามค่ะนักกีฬาไทยของเรามีรูปแบบการเล่นที่ดีขึ้นสามารถยืนหยัดสู้กับโปแลนด์ได้อย่างสนุกก่อนการแข่งขันเราก็คิดกันอยู่แล้วนี่ค่ะว่าการแข่งขันน่ะเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมันน้อยแต่ว่าทำไมล่ะในเมื่อเราเป็นรองและผลการแข่งขันมันออกมาแบบนี้ทำไมยังไปเที่ยวด่าเด็กกันอยู่อีกและ VNL สนาม 3 ที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะโอ้โหเห็นคนไทยค่ะส่วนใหญ่เลยอะเจเล็กขอพูดว่าส่วนใหญ่เลยนะฟันธงว่าทีมชาติไทยของเราจะตกชั้นในปีนี้และในเมื่อเราตั้งเป้าว่าทีมชาติไทยของเราจะตกชั้นเพราะฉะนั้นถ้ามีการแข่งขันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเจอใครและทีมไทยแพ้รวดคุณก็ไม่ต้องออกมาด่าเขาแล้วค่ะมาด่ากันได้ด่ากันดีด่ากันจังค่ะมีลูกมีหลานก็ฝึกลูกหลานตัวเองค่ะลองเล่นดูแล้วก็ไปส่งมอบให้กับสมาคม ก็เห็นเก่งกันดีเหลือเกินค่ะ ก็ต้องผลิตนักกีฬาที่ดีมีคุณภาพให้กับสมาคมได้อย่างแน่นอนค่ะ รู้หมดเลยต้องตียังไงต้องกระโดดยังไง เสิร์ฟยังไง เราไม่ไล่ให้คุณลงไปเล่นเองหรอกค่ะ เพราะเรารู้ว่าคุณเล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้ทำบุญเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปทำที่วัดก็ได้ค่ะทำทุกๆการกระทำทุกลมหายใจเข้าออกก็ทำบุญได้แล้ว เพราะฉะนั้นการมีเมตตากับนักกีฬาที่เป็นลูกหลานของเราก็ควรจะมีกันบ้างนะคะ ดีหน่อยค่ะ ช่องนี้ไม่ค่อยมีคนที่เข้ามาคอมเมนต์แย่ๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แคร์คนดูที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่ เป็นไงล่ะบ่นไปสัก3 นาที4 นาที เอ๊ะก็ว่ามันวิบนี่พี่น้องไอ้ไรทำไปไปด้าเด็กแต่ตัวเองก็แหม่เฮ้ยชาร์จU19ของไทยก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย เพราะฉะนั้นรอบถัดไปก็คือรอบจัดอันดับ 9-16 พบกับไต้หวันค่ะ วันที่ 11 กรกฎาคมแหมมันดีมากๆเลยค่ะ ที่แข่งเวลา 20:15 และเราก็ย้ายประเทศแข่งนะคะ ไปแข่งที่ประเทศเซอร์เบีย ส่วน VNL สนาม 3 ค่ะ ทีมชาติไทยของเราก็เดินทางไปไกลถึงสหรัฐอเมริกา การเดินทางการเตรียมตัวล่วงหน้า อารมณ์คล้ายๆ สนามปักกิ่ง คือเรามีสนามซ้อมที่เป็นสนามของตัวเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าพักในโรงแรมที่ใกล้กับสนามแข่งขันจริง แล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าการแก้ปัญหาเจ็ตแลกในการเดินทางก็คือ เมื่อเราเดินทางไปถึงอเมริกา นักกีฬาจะไม่นอนค่ะ จนถึงเวลาค่ำของอเมริกาจริง ๆ การเดินทางก็แสนยาวนานนะคะ เดินทางถึงแล้วก็ไม่ได้นอนค่ะ นอนไม่ได้ เห็นแล้วยังคะว่าความยากลำบากของนักกีฬาทีมชาติขนาดไหน เรานั่งเชียร์นอนเชียร์อยู่ที่บ้านสบายจะตาย และที่สนามอเมริกาเราก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนไทยในสหรัฐนะคะ ที่ support นักกีฬาของเราเป็นอย่างดี ทีมชาติไทยของเราก็ได้ลงซ้อมในสนามจริงแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อคืนค่ะมีการแถลงข่าวก่อนการแข่งขัน น้องบีมพิมพิชยากกรำของเราก็เป็นตัวแทนที่ไปร่วมงานแถลงข่าวครั้งนี้ค่ะ บรรยากาศการแถลงข่าวแม้ว่าทีมชาติไทยของเราจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดีค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกรังเกียจจากเพื่อนๆนะคะหนำซ้ำยังได้รับความรักความเอ็นดูจากทีมอื่นๆด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าผู้แพ้ไม่ได้เป็นผู้ที่น่าอับอายแต่อย่างใดเลย ตอนนี้อันดับในการแข่งขันทีมชาติไทยของเราอยู่อันดับที่ 16 ค่ะ มีทีมที่อยู่อันดับล่างกว่าเราก็นั่นก็คือเกาหลีใต้กับเซอร์เบีย ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในสนามอเมริกา เราก็จะเจอกับสหรัฐอเมริกาเป็นทีมแรกเลยค่ะ ในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ เวลา 7:30 นส่วนรายละเอียดของทีมสหรัฐอเมริกาคลิป preview ก่อนการแข่งขันเดี๋ยวเจเล็กจะทำเป็นคลิปถัดไปนะคะ เพราะว่าอเมริกาเขาเป็นเจ้าภาพสนามนี้ค่ะ 2 สนามที่ผ่านมาผลงานของอเมริกาก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสนามนี้เขาก็เลยเสริมผู้เล่นที่ทำให้ทีมของเขาแข็งแกร่งมากขึ้น โปรแกรมในวันแรกดูง่ายนะคะ 7 โมงเช้า แต่ว่าวันที่ 2 ของการแข่งขันค่ะ ทีมชาติไทยจะลงสนามในวันศุกร์ที่ 11 กรกฎาคมค่ะ พบกับเยอรมนีในเวลาตี 4โอ้ยตี 4เจเล็กตื่นแล้วค่ะ คนแก่อุ้ยไม่ใช่วัยรุ่นตอนปลาย เขาไม่ตื่นสายกันหรอกค่ะ ถัดมาเป็นแมตช์ที่ 3 ของการแข่งขันค่ะ วันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม ทีมชาติไทยจะพบกับโดมินิกัน ในเวลาตี 4อีกเช่นเดียวกันค่ะ ก็ไม่น่ามีปัญหาค่ะตี 4ชิวๆ หลังจากแข่งไป 3 วันติดๆค่ะ เราก็จะได้พัก 1 วัน เพื่อที่ว่าวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ ตรงกับวันจันทร์ ในเวลาตี 3ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามเป็นแมตช์สุดท้ายของรอบแรก พบกับแคนาดาค่ะตอนนี้หัวจิตหัวใจของนักกีฬาก็น่าจะคล้ายๆกองเชียร์ส่วนใหญ่นะคะ ก็คือไม่ได้โฟกัสแล้วค่ะเรื่องตกชั้นหรือไม่ตกชั้น ถ้าตกชั้นเราก็มีเวทีให้เล่น ถ้าไม่ตกชั้นเราก็เล่นต่อ เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสแมตช์ต่อแมตช์แต้มต่อแต้มค่ะ ไม่ต้องไปสนใจใยดีกับผลลัพธ์อะไรมาก แค่ว่าเราทำให้มันดีที่สุด จะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะ เล่นก็เล่นชิลๆสบายๆเชียร์ก็เชียร์ชิลๆสบายๆตอนนี้คู่แรกเริ่มแล้วค่ะที่สนามญี่ปุ่นนะคะ บัลแกเรียพบกับบราซิลค่ะ พี่บี้ขวัญใจคนไทยก็ลงสนามด้วยค่ะ และเวลา บ่ายโมงครึ่งค่ะ เกาหลีเพื่อนรักจะพบกับโปแลนด์ค่ะ ถัดมาเป็นเวลา 5:20 น.นะคะ 5 โมงเย็นค่ะ ฝรั่งเศสจะพบกับญี่ปุ่น และในเวลา 6 โมงเย็นค่ะ สาธารณรัฐเช็กก็จะพบกับเซอร์เบีย จะได้เห็นแล้วค่ะว่าเซอร์เบียจะเก็บชัยชนะนัดแรกได้ไหมการแข่งขันมีตลอดแทบทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าไปจนถึงมืด จากมืดก็ไปถึงเช้า อย่าดูรายการ VNL เพลินนะคะในวันนี้นะเพราะว่ารายการ CV League ค่ะ ทีมวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับอินโดนีเซีย ในเวลา บ่ายโมง45 น.ค่ะ สนามนี้ฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะคะ สนามที่ใช้ในการแข่งขันสวยมากๆเลยค่ะ การเจอกับอินโดนีเซียถือว่าเป็นงานยากนะคะคือโอกาส 50-50 เลยแหละ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาก็หวังว่าเราจะสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นอดีตแชมป์ แต่ว่าปีนี้เราขาดน้องฮัม ณภาเดชพินิจดีค่ะ รายการนี้มีถ่ายทอดสดให้ชมกันผ่านทางช่องวัน 31 ตอนนี้เกมการต่อสู้ระหว่างบัลแกเรียกับบราซิลก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยค่ะ จะได้ขอตัวไปดูการแข่งขัน VNL ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีอะไรต้องทำเยอะเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามารับฟังรับชม แล้วก็ร่วมพูดคุยคอมเมนต์กันอย่างสุภาพน่ารักนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ